เวลาเราพูดถึงสามก๊กเนี่ย ภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคงเบ้งเรียกลม
อืม ใช่ครับ
กวนอูสู้รบตัวต่อตัว หรือไม่ก็เป็นกลยุทธ์ที่แบบโอ้โหพลิกสถานการณ์ได้เลย แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
นั่นสิครับ
วันนี้เราเลยจะมาลองลอกเปลือกของวรรณกรรมออก แล้วเจาะลึกลงไปในประวัติศาสตร์จริง ๆ กันค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้แผ่นดินจีนลุกเป็นไฟนานเกือบร้อยปี จากราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ สู่ยุคสงครามกลางเมืองที่วุ่นวายสุด
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแยกเรื่องเล่าออกจากบันทึกประวัติศาสตร์ เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมราชวงศ์ฮั่นที่อยู่มาตั้ง สี่ร้อย ปี ถึงล่มสลายลงได้
ๆ อืม
แล้วอะไรคือปัจจัยจริง ๆ ที่สร้างวีรบุรุษ สร้างทรราชขึ้นมา จนสุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่รวมแผ่นดินได้สำเร็จ เราจะมาคุยกันกับเจาะลึกถึงเบื้องหลังที่วรรณกรรมอาจจะไม่ได้เล่าให้เราฟังครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของหายนะกันเลยดีกว่า ราชวงศ์ฮั่นที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันเกิดอะไรขึ้นถึงได้พังลงมาคะ คงไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแน่
ไม่ใช่เรื่องเดียวแน่นอนครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าความล้มเหลวเชิงสถาบัน หรือ institutional failure
ๆ อ๋อ
คือโครงสร้างมันผุพังมาจากข้างในเลย ปัญหาหลักๆ ที่กัดกินราชวงศ์ฮั่นมานานเนี่ยเอ่อมันคือความขัดแย้งในวังระหว่างสองกลุ่มอำนาจ
สองกลุ่ม
ครับ คือกลุ่มขันทีที่เป็นคนสนิทของฮ่องเต้ กับกลุ่มพระญาติที่เป็นตระกูลฝั่งมเหสี
อ๋อ ที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ครับ สองกลุ่มนี้แย่งอำนาจกันตลอด โดยเฉพาะตอนที่ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ตอนยังเด็กๆ ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมาก มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมา
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เหมือนกับว่าคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริง ๆ ไม่ใช่ฮ่องเต้ แต่เป็นกลุ่มกวนที่คอยเชิดอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ตีกันเองตลอดเวลา
ใช่ ทำให้รัฐบาลกลางอ่อนแอสุดๆ เลยครับ
แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายคะ
ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายก็คือเหตุการณ์ที่อ้วนเสี้ยวกับโจโฉนำทัพเข้าไปในวังเพื่อกำจัดขันทีทั้งหมด
อืม
ถึงแม้จะทำสำเร็จนะครับ แต่ผลที่ตามมาคือ ระบบบริหารส่วนกลางมันล่มสลายไปเลย ไม่มีใครคุมใครได้อีกแล้ว
โห
พอข้างในพังข้างนอกก็มีปัญหาใหญ่รออยู่แล้ว นั่นก็คือกบฏโจรโพกผ้าเหลืองครับ
กบฏชาวนาที่ลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันทั้งแผ่นดิน ดิฉันจำคำขวัญของพวกเขาได้แม่นเลยค่ะ ฟ้าสีครามสิ้นแล้ว ฟ้าสีเหลืองจงมาอะไรทำนองนี้
ใช่ครับ ฟ้าสีคราม ฮั่น ได้ตายแล้ว ฟ้าสีเหลือง ยุคใหม่ พิวัตรขึ้นแทน
นี่มันไม่ใช่แค่การประท้วงเรื่องปากท้องแล้วนะคะ แต่มันคือการประกาศสงครามกับระบบการปกครองโดยตรงเลย
เป็นการท้าทายอำนาจแห่งสวรรค์ ซึ่งเป็นความชอบธรรมของราชวงศ์เลยครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ
ยังไงคะ
เพราะเพื่อที่จะปราบกบฏที่ลุกลามไปทั่วเนี่ย ราชสำนักที่อ่อนแอก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการกระจายอำนาจทางทหาร
กระจายอำนาจเหรอคะ
ครับ อนุญาตให้ผู้ว่าการตามหัวเมืองต่างๆจัดตั้งกองทัพของตัวเองได้ตามสะดวก
เดี๋ยวนะคะ นั่นมันเหมือนกับว่ารัฐบาลกลางแก้ปัญหาไฟไหม้ด้วยการแจกปืนกับน้ำมันให้คนในพื้นที่เหรอคะ
<laughs> ก็อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ครับ
เท่ากับว่าสร้างศัตรูในอนาคตขึ้นมาด้วยมือตัวเองเลยนี่นา
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือการสร้างขุนศึกหรือ Warlords อิสระขึ้นมาเต็มแผ่นดิน แล้วคนที่เข้ามาตอกฝาโลงสุดท้ายก็คือตั๋งโต๊ะ
มาแล้วตัวร้ายในตำนาน
ครับ ขุนศึกจากชายแดนที่ยกทัพเข้าเมืองหลวงลั่วหยาง ปลดฮ่องเต้ตามใจชอบ แล้วก็เผาเมืองหลวงทิ้งอย่างไม่ใยดีเลย
โหดมาก
พฤติกรรมของตั๋งโต๊ะนี่แหละครับ ที่ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์ฮั่นจนหมดสิ้น เหมือนกับการบอกทุกคนว่า ศูนย์กลางอำนาจไม่มีอีกต่อไปแล้วนะ คราวนี้ก็ตัวใครตัวมัน สงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบก็เริ่มขึ้นทันที
พอตั๋งโต๊ะเปิดเวทีให้แบบนี้ ก็เหมือนเป็นการเปิดศึก Battle Royale ของเหล่าขุนศึกทั่วแผ่นดินเลย แต่ในบรรดาผู้เล่นมากมายทำไมโจโฉถึงเป็นคนที่โดดเด่นแซงหน้าคนอื่นไปได้ล่ะคะ ทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้มีกำลังพลเยอะที่สุด
โจโฉมีวิสัยทัศน์ที่ต่างจากขุนศึกคนอื่นครับ ในขณะที่คนอื่นมุ่งแต่จะยึดดินแดนเพิ่ม โจโฉมองเห็นอาวุธที่ทรงพลังกว่านั้น
คืออะไรคะ
นั่นคือความชอบธรรมทางการเมือง เขามองว่าฮ่องเต้ที่กำลังหนีตายอยู่นั้น คือไพ่ใบสำคัญที่สุด ในปีคศหนึ่งเก้าหก โจโฉจึงไปอัญเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้มาอยู่ที่เมืองฮูโตะ ภายใต้การคุ้มครองของเขา
โอ้โห นี่มันการเดิมหมากที่ฉลาดสุดๆเลย มันเหมือนกับการชิงแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในแผ่นดินมาไว้กับตัว
ใช่ครับ
ใครๆก็ต้องฟังเพราะเบื้องหลังคือตราแผ่นดินของฮ่องเต้ ทุกคำสั่งที่โจโฉประกาศออกมาเลยกลายเป็นโองการสวรรค์ไปโดยปริยาย
เป็น masterstroke ทางการเมืองเลยครับ แต่อีกขาหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน และทำให้โจโฉยืนได้อย่างมั่นคงคือ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
อืม
โจโฉเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งดีว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เขาเลยริเริ่มระบบทุนเถียน หรือระบบนาหลวงขึ้นมา
ระบบนาหลวง
คือเอาที่ดินรกร้างมาจัดสรรให้ทหารกับชาวบ้านที่อพยพมาทำนา โดยรัฐลงทุนอุปกรณ์ให้ แล้วก็แบ่งผลผลิตกัน
ในขณะที่ขุนศึกคนอื่นต้องปล้นชิงเสบียงกันไปวันๆ โจโฉกลับสร้างระบบผลิตอาหารของตัวเองขึ้นมา เท่ากับว่าเขามีกองทัพที่เลี้ยงตัวเองได้
ถูกครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องเลย นี่คือความได้เปรียบด้านโลจิสติกมหาศาล
มหาศาลจริง ๆ ครับ และรากฐานที่แข็งแกร่งทั้งสองอย่างนี้นี่เอง ที่นำไปสู่ศึกตัดสินภาคเหนือที่กัวต๋อ
อ่าศึกในตำนาน
ซึ่งโจโฉต้องเจอกับอ้วนเสี้ยวที่มีกองทัพใหญ่กว่าเป็นสิบเท่า มันคือศึกดาวิดปะทะกลไลแอดที่แท้จริงเลยครับ
แล้วดาวิดอย่างโจโฉชนะได้ยังไงคะ ในเมื่อกำลังพลต่างกันขนาดนั้น
ศึกนี้ชี้ให้เห็นความแตกต่างของภาวะผู้นำเลยครับ อ้วนเสี้ยวมีทุกอย่าง แต่เป็นคนโลเล ขี้ระแวง ไม่เชื่อใจลูกน้องเก่งๆ
อืม
ส่วนโจโฉเด็ดขาด กล้าเสี่ยง และใช้คนเป็น จุดเปลี่ยนสำคัญคือตอนที่ที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยว แปรพักมาเข้ากับโจโฉ
อ้าว
แล้วบอกที่ตั้งคลังเสบียงขนาดมหึมาของอ้วนเสี้ยวที่อัวเจ๋า
โจโฉไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปแน่
ไม่ปล่อยเด็ดขาดครับ เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือนำทหารม้าฝีมือดีที่สุดแค่ ห้าพัน นาย ปลอมตัวเป็นกองทัพของอ้วนเสี้ยว แล้วบุกไปเผาคลังเสบียงด้วยตัวเองตอนกลางคืน
โห เสี่ยงมาก
เสี่ยงมากครับ พอกองทัพหลักของอ้วนเสี้ยวรู้ว่าเสบียงโดนเผา ซึ่งก็คือเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพถูกตัด ก็เกิดความโกลาหล แตกทัพและพ่ายแพ้ไปในที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ทำให้โจโฉกลายเป็นเจ้าแห่งภาคเหนืออย่างสมบูรณ์แบบ
พอครองภาคเหนือได้ เป้าหมายต่อไปก็ต้องการรวมแผ่นดิน โจโฉเลยมุ่งลงใต้ ซึ่งก็ไปเจอกับเล่าปี่และซุนกวนที่ต้องจับมือกันเพื่อเอาตัวรอด
ใช่ครับ
จนเกิดเป็นศึกในตำนานยุทธนาวีที่ผาแดง หรือ Battle of Red Cliffs ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์ของวรรณกรรมเลย อยากให้ช่วยเจาะลึกหน่อยว่า ของจริงกับในนิยายมันต่างกันแค่ไหน
ต่างกันเยอะมากครับ วรรณกรรมเนี่ยจะยกความดีความชอบให้ขงเบ้งกับฉากเรียกลมเปลี่ยนทิศที่สุดอลังการ
ใช่ค่ะ
แต่ในบันทึกประวัติศาสตร์จริงๆ ชัยชนะของฝ่ายพันธมิตรซุนเล่า มันมาจากปัจจัยที่เป็นรูปธรรมมากๆ สาม ข้อครับ
ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อแรกที่สำคัญที่สุด แต่คนมักมองข้ามคือโรคระบาดครับ
โรคระบาดเหรอคะ
ใช่ครับ กองทัพของโจโฉส่วนใหญ่เป็นทหารจากภาคเหนือ ไม่เคยชินกับอากาศร้อนชื้นและโรคภัยทั้งตาย ในบันทึกระบบชัดเจนว่าทหารของเขาล้มป่วยกันจำนวนมาก
อ๋อ
นักประวัติศาสตร์คาดว่าน่าจะเป็นโรคพยาธิใบไม้ในเลือด ซึ่งทำให้กองทัพอ่อนแอลงอย่างหนักก่อนที่จะได้รบกันด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ ปัจจัยเรื่องโรคระบาดนี่น่าสนใจมาก แสดงว่าถ้ากองทัพโจโฉไม่มีปัญหาสุขภาพ ต่อให้มีแผนเรือไฟของจิวยี่ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะมันลดประสิทธิภาพในการรบของกองทัพโจโฉลงไปเยอะมาก แล้วก็มาถึงปัจจัยที่ สอง คือเรื่องยุทธวิธีทางเรือ
ค่ะ
ทหารทางเหนือของโจโฉเมาเรืออย่างรุนแรง เขาเลยแก้ปัญหาด้วยการเอาโซ่เหล็กมาผูกเรือรบ ติดกันเป็นแพขนาดใหญ่ เพื่อให้มันนิ่งขึ้น
กลายเป็นว่าวิธีแก้ปัญหาของโจโฉกลับสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม เพราะมันทำให้กองเรือของเขากลายเป็นเป้านิ่งขนาดมหึมาที่หนีไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันเข้าทางแผนเรือไฟของอุยกาย แม่ทัพเฒ่าของงอกกพอดีเป๊ะ ที่แซงยอมจำนน แล้วเอาเรือที่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิงพุ่งเข้าชน
อืม
กองเรือที่ผูกติดกันของโจโฉก็เลยไหม้ลามเป็นทะเลเพลิง และปัจจัยข้อสุดท้ายที่ต้องเคลียร์ให้ชัดคือ ผู้บัญชาการหลักของฝ่ายพันธมิตรในศึกนี้คือ จิ่วยี่ แม่ทัพใหญ่ของงอกก๊กครับ
อ๋อ ไม่ใช่ขงเบ้งอย่างที่เข้าใจกันมาตลอด
คงเบ้งมีบทบาทสำคัญในฐานะนักการทูตที่เชื่อมสัมพันธ์ซุนเล่าให้เกิดขึ้นได้ และเป็นที่ปรึกษา แต่คนที่คุมทัพวางแผนในสนามรบจริง ๆ คือจิ่วยี่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นชัยชนะที่ผาแดง ถ้าจะสรุปตามประวัติศาสตร์ก็คือ มันเกิดจากโรคระบาด กลยุทธ์ที่ผิดพลาดของโจโฉ และแผนเรือไฟอันยอดเยี่ยมของจิ่วยี่ ไม่ใช่เวทมนต์ของใครคนใดคนหนึ่งเลย
พอศึกผาแดงจบลง แผ่นดินก็ถูกแบ่งเป็น สาม ส่วนอย่างเป็นทางการจริง ๆ ทีนี้พอสถานการณ์มันนิ่งขึ้นมาหน่อย อยากให้ช่วยฉายภาพหน่อยค่ะว่า แต่ละก๊กวุยจกง่อเนี่ยเขามี character มีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันยังไงบ้าง
เป็นภาพที่แตกต่างกันชัดเจนมากครับ เริ่มจากวุยก๊กของตระกูลโจ นี่คือรัฐมหาอำนาจของจริง มีดินแดนคือที่ราบภาคเหนือ ซึ่งเป็นหัวใจของอารยธรรมจีน
อืม
มีประชากรเยอะที่สุดประมาณสี่ล้านสี่แสนคน มีเศรษฐกิจและเกษตรกรรมที่แข็งแกร่งที่สุด และที่สำคัญคือกองทัพม้าที่ไร้เทียมทาน
ก็คือเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มทั้งเงิน ทั้งกำลังคน ทั้งกองทัพ ดูแล้วน่าจะรวมแผ่นดินได้ไม่ยาก แล้วจกก๊กของเล่าปี่ล่ะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นรองที่สุด
จกก๊กของเล่าปี่อาจจะเรียกว่าเป็นรัฐอุดมการณ์ครับ
รัฐอุดมการณ์
มีประชากรน้อยที่สุดไม่ถึงล้านคน ดินแดนคือเสฉวนซึ่งเป็นเหมือนป้อมปราการภูเขาเข้ายากออกยาก จุดขายของจกก๊กคืออุดมการณ์ที่ประกาศตัวว่าเป็นผู้สืบทอดราชวงศ์ฮั่นที่ชอบธรรม
อ๋อ
ส่วนด้านเศรษฐกิจนี่น่าสนใจมาก พวกเขาพึ่งพาการผลิตผ้าไหมชั้นดี ส่งออกไปขายเพื่อเอาเงินมาทำสงครามบุกภาคเหนือตามความฝันของขงเป้ง
โห ใช้ผ้าไหมเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจสงครามเลยเหรอคะ สุดยอดจริง ๆ ส่วนง้อกกของซุนกวนก็น่าจะเด่นเรื่องน้ำแน่
ถูกต้องครับ โงก๊กคืออาณาจักรแห่งนาวีอย่างแท้จริง มีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น เทคโนโลยีต่อเรือก็ล้ำหน้ามาก
ๆ ขนาดไหนคะ
สามารถสร้างเรือรบขนาดมหึมาที่บรรทุกคนได้เป็นพันๆคน แถมยังมีการค้าทางทะเลที่รุ่งเรือง ไปไกลถึงเวียดนาม และอาจจะถึงไต้หวันด้วย แต่จุดอ่อนสำคัญคืออำนาจภายในที่ไม่ได้รวมศูนย์เหมือนอีกสองก๊ก เพราะต้องพึ่งพาตระกูลขุนนางท้องถิ่นที่ทรงอิทธิพลมาก
เป็นสมดุลสามเส้าที่น่าสนใจมาก แต่ดูแล้วมันก็คงอยู่ได้ไม่นาน โดยเฉพาะพันธมิตรระหว่างจกกับงอ ที่ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันตลอดเวลา
เปราะบางมากครับ และจุดแตกหักที่เปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลก็คือ ความตายของกวนอู
อืม
ในปีคศสองร้อยสิบเก้า ตอนนั้นกวนอูกำลังนำทัพบุกวุยก๊กอย่างดุเดือด ซุนกวนเห็นเป็นโอกาส เลยฉวยจังหวะที่เกงจิ๋วซึ่งเป็นฐานของกวนอูว่างอยู่ ส่งทัพลอบตลบหลังเข้ายึดทันที
อ้าว
ทำให้กวนอูถูกขนาบหน้าหลังจนพ่ายแพ้และถูกสังหารในที่สุดครับ
การเสียกวนอูและเมืองสำคัญอย่างเกงจิ๋วไปนี่มันส่งผลกระทบทางยุทธศาสตร์ขนาดไหนคะ
มันคือการทำลายแผนยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของขงเบ้งที่เรียกว่าแผนหลงจงไปอย่างสิ้นเชิงครับ
แผนหลงจง
แผนเดิมคือจกก๊กจะบุกวุยก๊กจากสองทางพร้อมกันเหมือนคีมหนีบ คือจากเสฉวนทางตะวันตก และจากเกงจิ๋วทางใต้ พอกวนอูตายและเสียเกงจิ๋วไป แผนคีมหนีบก็พังลงทำให้การบุกเหนือในอนาคตเหลือแค่ทางเดียวที่ยากลำบากกว่ามาก
แล้วแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็นำไปสู่การล้างแค้นของเล่าปี่ ในศึกอิเหลงที่กลายเป็นหายนะซ้ำสองเข้าไปอีก
ใช่ครับ เล่าปี่ปล่อยให้ความแค้นเข้าครอบงำทุ่มกำลังทัพแทบทั้งหมด บุกง่อก๊ก แต่กลับไปพ่ายแพ้ยับเยินกับลกซุน
แม่ทัพหนุ่มของง่อก๊ก
ใช่ครับ ที่ใช้กลยุทธ์เผาค่ายทหารที่ตั้งเรียงกันในป่าจนวอดวาย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้จกก๊กที่เล็กอยู่แล้วยิ่งอ่อนแอลงไปอีก
อืม
ถึงขงเบ้งกับเกียงอุยจะพยายามบุกเหนือต่ออีกหลายครั้ง แต่มันก็เหมือนกับการเอาทรัพยากรที่น้อยนิดไปเผาทิ้งจนหมด
แล้วสุดท้ายจุดจบของยุคสมัยนี้มันมาถึงได้ยังไงคะ ในเมื่อแต่ละฝ่ายก็ดูจะอ่อนล้ากันไปหมดแล้ว
จุดเปลี่ยนสุดท้ายมันไม่ได้มาจากการรบกันระหว่างก๊กครับ แต่มันมาจากภายในวุยก๊กเอง
อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะ
ตระกูลสุมาที่นำโดยสุมาอี้ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของวุยก๊กมาหลายรุ่น ค่อยๆสะสมอำนาจและบารมีขึ้นมาเงียบๆ จนสุดท้ายก็ทำรัฐประหารยึดอำนาจเบ็ดเสร็จจากตระกูลโจ
เหลือเชื่อ กลายเป็นว่าในขณะที่จกกับง่อ พยายามบกวุยก๊กจากข้างนอกแทบตาย สุดท้ายวุยก๊กกลับโดนยึดจากข้างในนี่เอง
เหมือนตายอยู่คว้าพุงปลาไปกินเลยครับ พอตระกูลสุมายึดวุยก๊กได้สมบูรณ์แล้ว และสถาปนาราชวงศ์จิ้นขึ้นมา ภารกิจรวมแผ่นดินก็เริ่มต้นขึ้น
เป้าหมายแรกก็คือ
จกก๊กที่อ่อนแอที่สุด พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่ไม่มีใครคาดฝัน คือให้แม่ทัพเต็งงายนำทหารกองเล็กๆ เดินทัพลัดเลาะผ่านเส้นทางภูเขาที่ทุกคนเชื่อว่าไม่มีทางผ่านไปได้
แล้วไปโผล่ที่ไหนคะ
ไปโผล่ที่ใจกลางเมืองเฉิงตู เมืองหลวงของจกก๊กเลย
นี่มันเหมือนหนังแอคชั่นเลยนะคะ เดินทัพข้ามเขาไปโผล่หลังบ้านศัตรูแบบไม่ให้ตั้งตัว แสดงว่าการป้องกันภายในของจกก๊กนี่มีช่องโหว่ใหญ่มาก
ใช่ครับ พระเจ้าเล่าเซียนพอเห็นทัพศัตรูมาอยู่หน้าประตูวังก็ช็อก และตัดสินใจยอมจำนน จกก๊กเลยล่มสลายเป็นก๊กแรก
แล้วง่อก๊กล่ะคะ
ส่วนง่อกุ๊กที่มีแม่น้ำแยงซีเป็นปราการ ราชวงศ์จิ้นใช้เวลาเตรียมการหลายปีครับ พวกเขาสร้างกองเรือขนาดมหึมาที่เสฉวนซึ่งเป็นต้นน้ำ แล้วในปีคศ สองร้อยแปดสิบ ก็ปล่อยกองเรือขนาดยักษ์ล่องลงมาตามแม่น้ำทำลายแนวป้องกันของง่อกุ๊กอย่างง่ายดาย เป็นอันสิ้นสุดยุคสามก๊กอย่างสมบูรณ์
จากสงครามนองเลือดเกือบร้อยปี ในที่สุดแผ่นดินจีนก็กลับมารวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง แต่ราคาที่ต้องจ่ายก็มหาศาลมาก ดิฉันเห็นข้อมูลว่า ประชากรจากปลายราชวงศ์ฮั่นที่มีอยู่ราวๆ ห้าสิบหกสิบ ล้านคน พอถึงตอนต้นราชวงศ์จิ้น เหลือแค่ประมาณ สิบหก ล้านคนเอง
เป็นการสูญเสียที่น่าใจหายครับ แต่ในอีกแง่หนึ่ง ยุคสมัยแห่งความขัดแย้งนี้ก็ได้ทิ้งมรดกที่ประเมินค่าไม่ได้ไว้มากมาย
ค่ะ
ทั้งตำราพิชัยสงคราม กลยุทธ์ต่างๆ ที่ยังถูกศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญคือเรื่องราวของตัวละครต่างๆ ที่กลายเป็นต้นแบบทางวัฒนธรรมและศีลธรรม ทั้งเรื่องความภักดี ความกล้าหาญ ความเลวร้ายที่ส่งอิทธิพลไปทั่วเอเชียเลยครับ
พอเราคุยกันมาทั้งหมด มันมีเรื่องหนึ่งที่น่าคิดมากเลยนะคะ คือวรรณกรรมมักจะโฟกัสไปที่ความเก่งกาจของวีรบุรุษ หรือความฉลาดของกุนซือ เช่น ระบบการส่งกำลังบำรุง
ใช่เลย
เศรษฐกิจที่มั่นคง หรือแม้แต่เรื่องสาธารณสุข บางทีสงครามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ได้รบกันที่คมดาบ แต่เป็นการรบกันด้วยยุ้งฉางที่เต็มไปด้วยเสบียง และความสามารถในการป้องกันไม่ให้ทหารของตัวเองป่วยตายนี่เอง